การวิเคราะห์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ พอประมาณ พอประมาณกับเวลาที่มีอยู่นอกเหนือจากการเรียนหรือการทำงาน ไม่มากเกินไปจนเป็นภาระในการดูแลรักษาและเบียดเบียนการทำกิจกรรมอื่นๆ หรือน้อยเกินไปจนนำไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ พอประมาณกับกำลังของตนเองหรือบุคคลที่จะทำได้ พอประมาณกับงบประมาณเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ พอประมาณกับสถานที่ในการผลิตการทำปุ๋ย มีเหตุผลเพื่อให้ได้ปุ๋ยชีวภาพที่มีประสิทธิภาพปลอดสารพิษ เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับตนเองและครอบครัว เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อลดค่าใช้จ่ายจากการซื้อปุ๋ยเคมี มีภูมิคุ้มกัน ต้องตระหนักถึงอันตรายจากการใช้ สารเคมี ปุ๋ยเคมี ต้องไม่ใช้สารเคมีในการผลิต ต้องมีเวลาให้กับงานและมีความสม่ำเสมอในการทำงาน สิ่งแวดล้อมดีไม่ถูกทำลาย จากการใช้สารเคมี ระบบนิเวศกลับคืนมา สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง สุขภาพ จิตดีไม่ป่วยเป็นโรค เงื่อนไขคุณธรรม ความรับผิดชอบต่อตนเองต่อสังคม การตรงต่อเวลา การเสียสละ การแบ่งปัน การช่วยเหลือผู้อื่น ความขยันหมั่นเพียร ความอดทน ความซื่อสัตย์ ความประหยัดรู้จักประยุกต์ของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ เงื่อนไขความรู้ ความรู้เรื่องประโยชน์ของปุ๋ยหมักชีวภาพ คุณสมบัติของปุ๋ยหมักชีวภาพ การนำวัสดุของเหลือใช้มาใช้ประโยชน์ วิธีการทำปุ๋ยหมัก การดูแลรักษา การเก็บการใช้ประโยชน์ในการบำรุงพืช นำไปสู่สังคม ครอบครัวอบอุ่น ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน วัยรุ่นไม่ใช้เวลาว่าง ก่อความเดือดร้อนแก่ตนเองและสังคม วัฒนธรรม มีปุ๋ยหมักที่ปลอดภัย ประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องเสียค่ารักษาจากการป่วย ทำให้เศรษฐกิจครอบครัว วัฒนธรรม การแบ่งปันกันใน สังคม จากการทำปุ๋ย ไว้ในครัวเรือนสู่เพื่อนบ้าน เกิดความสามัคคี กลมเกลียวกัน สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมไม่ถูกทำลายจากการใช้สารเคมีหรือสารพิษ ระบบนิเวศกลับคืนมาของเหลือใช้จากครัวเรือน เช่น เศษขยะหรือเศษอาหารใบไม้ เศษหญ้านำมาใช้ทำปุ๋ยหมักชีวภาพได้